ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM GAMERChannel เคยโอเยนะครับเกม GTA V อีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยเนี่ยก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะนี่เซิร์ฟนี้เลยนะฮะก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ตอนนี้นะทางเซิร์ฟมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็ให้ทำการกด F8 นะครับ แล้วก็ตามด้วย Connect IP แบบนี้เลยแล้วก็ทำการกด Enter ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้ ตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะ เซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับ ทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับ เพียบเลยนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็มาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยกด F1 F1 นี่ไม่มีอะไรนะครับ กด F2 ปกติแล้วกด F2 นะครับจะเป็นการเปิดกระเป๋านะแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับกดตัว T กดตัว T ก็เป็นการเปิดกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะฮะท่าทางต่างๆนะครับก็มีหลายแบบเลยนะครับก็แบบเมื่อกี้ก็เป็นการแบบสวัสดีครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแบบว่าอันมาใหม่ด้วยนะครับ new นี่เป็นท่าเต้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม F5 นะครับ F5 ไม่มีอะไรกด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลนะครับแล้วก็ F9 นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็มีด้วยกันประมาณ3แบบนะครับก็จะมีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็แบกนะครับแล้วก็กด F10 F10 นี้ก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับกล้วยก็ 1 อันประมาณ71 บาทนะครับนี่ก็มีหลายอย่างเลยนะส้มก็ตอนนี้ประมาณ1อัน69 บาทนะครับประมาณนี้เลยโอ้มีหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับกด delete นี่เลยนะก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมีID บอกนะครับเบอร์โทรศัพท์มี ตำแหน่งนะครับหรือว่าอาชีพนะครับแล้วก็ player online นะครับก็จำนวน กี่คนนะครับที่ on อยู่ในเซิร์ฟนะตอนนี้ก็มีประมาณ13 คนนะฮะ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับปุ่ม M ก็เป็นการเปิดเมนูวงล้อขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นการถอดเสื้อ โอเคถอดกางเกงประมาณนี้เลยโอเคก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดเกิดนะฮะโอเคตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นนะครับนี่ก็ทำการกดตัว G แต่ว่าพี่จะยังไม่รับนะครับส่วนนะครับเดี๋ยวมาดูที่กระเป๋ากันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับก็ทางเซิร์ฟนะครับมีกาชาด้วยนะครับเป็นกาชา donate นะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นกาชา สุ่มรถ EVO นะครับลูกละ10 บาทนะครับนี่ก็เดี๋ยวพี่ทำการเปิดให้ดูแล้วกันเนาะโอเคก็ทำการเปิดเลย นี่ได้เงินมาประมาณ 10,000 บาทนะฮะว้าวนะครับก็ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ได้เป็นปูนนะครับได้ปูนมา1อันนะฮะก็ประมาณนี้แล้วส่วนรถนะครับรถ EVO รถมอดนะครับน่าจะออกยากนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น กาชานะครับเดี๋ยวนะกาชาอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชาสุ่มกล่องจูนรถนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะฮะนี่เลยนะครับลูกละ10 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ donate กันได้นะเซิร์ฟนี้โอเคมาแล้วก็ทำการเปิดกันเลยคุณผู้ชม แปวได้เป็นอันนี้มานะครับก็ทำการเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอ้โหได้เป็นอะไรมาก็ไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะแปลว่ากล่องจูนรถนะครับน่าจะได้ยากด้วยนะฮะ โอเคต้องเสี่ยงดูเอานะครับมาเราทำการมารับของเริ่มต้นกันดีกว่านะครับก็ทำการกดตัว G นี่ได้มาแล้วนะครับมาดูกันครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีกาชารถเริ่มต้นด้วยนะครับมาให้1ลูกนะครับก็จะเป็นกาชาสีแดงอันนี้เลยนะฮะก็ทำการเปิดดูกันครับไม่รู้ว่าจะได้เป็นรถคันไหนนะฮะ โอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์นะครับก็สามารถกินได้นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์มาให้1เครื่องนะครับแล้วก็บัตร reskin เอาไว้แต่งตัวใหม่นะครับแล้วก็เครื่องดื่มประมาณนี้เลยนะครับส่วนโทรศัพท์นะครับก็กด F1 นี่ไง แล้วก็เดี๋ยวทำการตั้งค่าเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ นี่เป็นไง โอเคก็ตามนี้เลยนะฮะ ไปครับเราก็ทำการวิ่งไปเบิกรถกันดีกว่านะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นกาลาดนะฮะนี่เป็นไง map กาลาดโคตรสวยอ่ะคุณผู้ชมนะครับปีนขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเบิกรถนะฮะนี่นะครับก็รถที่เราได้มานะครับก็เดี๋ยวทำการเบิกกันดีกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นคันนี้มั้งนะครับโอเคกดตัว K สตาร์ทรถใช่ปะ ใช่ด้วยนะครับกด K สตาร์ทรถ แล้วก็กดตัว B นะครับคาดเข็มขัดแล้วก็กด U ล็อกรถนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดแผนที่ให้คุณผู้ชมดูนะฮะอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะฮะนี่เป็นไงนะครับ ว้าวเป็นไงเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรานะครับไปสำรวจที่อื่นกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เซิร์ฟก็ถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับส่วนระบบต่อมานะครับเซิร์ฟนี้มีระบบอะไรบ้างนะครับก็จะมี war zone ด้วยนะครับสามารถไปฝึกซ้อมต่อยได้นะครับแล้วก็จะมี NPC นะครับให้ซ้อมบู๊ด้วยนะครับส่วนจุดวาร์ปนะครับจะอยู่ที่กาลาดนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยพาไปดูนะฮะ โอเคก็มาถึงกันแล้วนะครับไปเราก็ไปดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะฮะ โอเคเราก็ทำการกดตัว E เลยนะครับ เปิดมาก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะฮาร์เลย์นะครับประมาณ 30,000 บาทนะครับ บิ๊กไบค์ก็ประมาณ 30,000 นะฮะแนวสปอร์ตก็มีนะครับมีหลายคันเลยคุณผู้ชมดูดิ โอเครถซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับรถทำงาน SUV 50 โล 60 โลนะครับ รถอันนี้เป็น 80 โลนะครับก็ประมาณ 350,000 บาทนะฮะ ไปแล้วก็กลับไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ก็ รับหน่วยงานด้วยนะครับตำรวจแล้วก็หมอนะครับส่วนช่างเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีประชาชนสามารถไปซ่อมรถได้เองแล้วก็แต่งรถได้เองนั่นเองนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะครับใครอยากเป็นผบ.ตร.ก็ลองไปสมัครดูนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็กลับมาอยู่กันที่กาลาดแล้วนะครับก็เดี๋ยวพิธีการจอดรถไว้ตรงนี้เลยกันโอเคล็อกรถด้วยนะครับเรียบร้อยไป เดี๋ยวไปดูจุดวาร์ปนะครับที่วาร์ปไป war zone นะฮะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลยนะฮะนี่ โอเคก็กด E นะครับเพื่อการวาร์ปมานะก็เสียเงินประมาณ500 บาทนะครับ โอเคนี่เลยนะนี่ก็คือ war zone นะครับเป็นไงโอ้โหโคตรโล่งนะครับ ส่วนจุดกลับนะฮะก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบโซน AFK ด้วยนะครับส่วนโซน AFK นะครับอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับ AFK โซนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่า ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสน.ตำรวจนะครับนี่ด้านหน้าก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับมีป้อมนะครับ นี่นะฮะก็ลง map สน.ใหม่ด้วยนะด้านในก็จะสวยงามๆเลยนะครับลง map สน.ใหม่นะฮะส่วนโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้ไปแล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาลกัน drift โชว์ไปหนึ่งรอบนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับก็จะมีโลโก้เซิร์ฟด้วยนะครับโชว์อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ดูกันนะครับส่วนไอจุดสีส้มๆตรงนี้นะครับที่เป็นรูปสายฟ้านะครับจะเป็นจุด จกสายไฟมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าเป็นจกสายไฟนะครับแล้วก็อู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่ก็จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะฮะตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซ่อมรถมั้งนะครับส่วนแต่งรถนะฮะก็จะอยู่ทางด้านในนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับรถ EVO นะที่พี่บอกนะครับ เฮ้ยอย่างเท่อะคุณผู้ชม ส่วนจุดแต่งรถนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ตรงนี้ก็คือจุดแต่งรถนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์ได้นะครับส่วนรถคันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการจอดทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า คนที่ขับรถ EVO มานะครับเป็นนายกนั่นเองนะฮะ
อยากได้คันไหนบ้างครับ
อยากได้คันนี้เลยครับเดี๋ยวผมเอาไปเลยเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับได้มาแล้วนะครับโอ้โหแต่งซะด้วยนะคุณผู้ชมดูดินะครับ เฮ้ยเสียงเครื่องก็อย่างโหดนะครับไปพร้อมลุยพร้อมลุย แล้วก็จุดต่อมานะครับในแผนที่นะครับก็ทำการเปิดดูกันนะฮะโอเคตรงนี้สีเขียวๆนะครับรูปเงินนะฮะก็จะเป็นจุดขายของนะครับหรือว่าจุดรับซื้อนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีคาสิโนด้วยนะฮะนี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปสำรวจที่คาสิโนกันนะฮะไป let's go นะครับเป็นการซิ่งกันไปเลยนะครับส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมนะครับชิงพื้นที่แก๊งนะฮะเฮ้ยน่าสนใจด้วยนะครับแล้วก็จะมีประมูลรถนะครับทุกๆวันที่10ของเดือนนะครับ เซิร์ฟนี้มีประมูลรถด้วยนะครับก็น่าจะเป็นพวกรถ mod แล้วก็รถในเกมประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็มาถึงคาสิโนแล้วนะครับ จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคส่วนจุดวาร์ปนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาอยู่ทางด้านในแล้วนะฮะนี่ก็สามารถมาเล่นคาสิโนได้นะครับก็น่าจะเป็นพวกบาคาร่าหรือว่าโต๊ะป๊อกเต้งประมาณนี้เนาะแต่ว่าพี่ไม่เล่นแล้วกันนะ <laughs> ไปถนัด โอเคตอนนี้เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนต่อมานะครับงานผิดกฎหมายนะครับที่ตำรวจจับนะเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็จกสายไฟประมาณนี้เลยนะมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในอนาคตนะอาจจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะฮะปึ๊บนี่เหินไปเลยไป แล้วก็ไปที่เลเบลกันนะครับส่วนเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะทำการเปิดแผนที่ดูแป๊บหนึ่ง ก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายตรงนี้เลยไป let's go ตอนนี้นะครับแล้วก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับนี่ก็คือทางเข้าเลเบลนะฮะโคตรสวยอ่ะคุณผู้ชมดูดินะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะ craft กันนะว่ามีอะไร craft บ้างนะครับ นี่จอดรถเท่เลยเป็นไงโอ้โห โอเคปลดคาดเข็มขัดก่อนนะครับไปแล้วก็ไปดูกันนะฮะ โต๊ะ craft ก็อยู่ด้านในเลยนะฮะโอ้โหอันเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมโต๊ะ craft โอเคอยู่ทางด้านขวาไม่มีอะไรอ๋อเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับปะโท โอเคอุ้ยอันนี้คืออาวุธเหรอเนี่ยโอ้โหเย็ดแค่อาวุธโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ นี่ตามนี้เลยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ มีสเก็ตบอร์ดนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถ craft กาชาได้ด้วยนะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft อีกแล้วนะฮะนี่ก็สามารถ craft เครื่อง AED ได้นะฮะแล้วก็ชุดเกราะนะครับประมาณนี้เลยนะฮะส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเลเวล1นะครับ ด้านนี้เป็นเลเวล2นะประมาณนี้เลยส่วนตู้เซฟนะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถเก็บของได้นะฮะ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนอาชีพเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับที่ถูกกฎหมายนะฮะก็จะมีเก็บกล้วยนะครับเก็บมะม่วงเก็บเห็ดเก็บส้มเก็บไข่มุกเก็บฟักทองนะครับเก็บแตงโมแล้วก็ตัดไม้นะครับแล้วก็จะมีฆ่าไก่นะฮะฆ่าวัวฆ่าหมูนะครับแล้วก็ขุดเหมือง แล้วก็มีซ่อมไฟนะครับแล้วก็ อาจจะมีเกาะด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่เดี๋ยวพี่ทำการเปิดแผนที่ให้ดูนะฮะ นี่เลยนะครับที่เกาะนี้นะครับที่การไปนะฮะก็จะมาที่ตรงนี้นะตรงท่าเรือสินค้านะครับแล้วก็จะมีสะพานนะครับสะพานยาวๆแล้วก็สามารถขับรถมาได้เลยนะครับที่เกาะนี้ก็สามารถฟาร์ม ขุดแร่พิเศษได้นั่นเองนะมันจะมีแร่ต่างๆนะครับที่พิเศษ เดี๋ยวพี่ขอทำการแวะร้านขายแป๊บหนึ่งนะครับดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับก็โทรศัพท์นะครับพวกขนมน้ำนะครับ อุปกรณ์ซ่อมรถวิทยุนะกล่องซ่อมไฟนะครับลำโพงประมาณนี้เลย ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งอาชีพแล้วนะนี่ก็จะเป็นจุดเก็บเห็ดนะครับนี่เห็ดต้นมะเร่อเลยนะฮะ แล้วก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อการเก็บนะเซิร์ฟนี้นะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะครับมาที่เก็บได้เลยแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับ ถือว่าดีเลยนะแล้วก็เก็บเร็วด้วยนะครับ เป็นไงแป๊บๆนะครับตอนนี้เราก็ได้เห็ดมาเท่าไหร่แล้ว ประมาณ3อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ40อันเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยเลยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่ อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก